สบายดีทั้งลาว สวัสดีทั้งไทย สุผู้สุคน ทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณ 4 โมงกับ 16 นาทีพี่น้อง มื้อนี้นาตาลีจะไปตลาดบ้านคาไทจานพี่น้อง ไปกันเลย มื้อนี้ก็แดดแดดพี่น้อง ยามมื้อแลง ฮอดตลาดแล้วพี่น้อง ซื้อเสื้อซื้อผ้า
เบิ่งดูแม่ เบิ่งก่อน เบิ่งแม่เลือกก่อน
สาวเวียดขายเสื้อผ้า แสนหนึ่งบ่นั่นน่ะ พอซื้ออยู่ได้เนาะ มันนวมข่อยว่า พาไปเลาะตลาดพี่น้อง น้ำเต้าหู้พี่น้อง นางบ่ฮู้ว่ามีตลาดนี่นะ มาจนสวย จนดึกจะค่ำ จนดึกจนสวยจั่งได้มาพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามีตลาด รอหน้ารอหลัง อาจสิไปนั่นไปนี่ก็บ่ได้ไป <laughs> งวกหน้างวกหลัง ก็จนว่าค่ำจะได้ฮอดตลาดพี่น้อง พี่สอนเขาจะมีคู่มีคิงย่างคาบหน้า ขนาดนั้นเขาบ่ได้ย่างคาบหน้ากันจักเทื่อพี่น้อง โอ้ย ฮักกันมา 10 ปี 20 ปี บ่ได้ย่างคาบหน้าคือเขาจักเทื่อ จนค่ำจนมืด คนจนเบิด นางบ่ฮู้ว่ามีตลาดมื้อนี้นะ
เห็นอยู่หมู่มา เออ เพิ่นเห็นหมู่ออกหน้าตอนเช้าเนาะ เห็นตอนมาตลาด
แม่น
ลืมเห็ดพาโพมเฮีย
<laughs> คันแม่นพาโพมเฮียก็สิฮู้ว่ามาตลาดอยู่
กะพาโพมเฮียปลางเลย
เออ
มื้อน่ะเฮีย เฮีย เฮียกลางทางน่ะ
บ่ ชื่อหยังน้อคนงาม
บักถั่วเมื่อตำ
บ่มาตาม เฮ้ย ปลาอันปลาใหญ่ๆ บ่มีบ่ ปลาทูใหญ่ๆ นะ
มีแต่ของน้อยไปกิน
นางอยากของใหญ่
ของน้อยผัดมัน
มันบ่
ของใหญ่ผัดปิ้งแห้งเทเลอยู่
บ่ ของน้อยนะขายแน่
มันย่อยสุดๆ
โนะ ขายในของน้อยนะ
60 คือเก่านั่นเอง
เอาครึ่งโล
เส้นนะ คือเส้นแล้ว
ของน้อยนะมันนะเพิ่นว่า
ของน้อยผัดแซ่บ โลเท่าไหร่ 60 คือเก่า 60 บาท
จับกล้องก็บ่ถืกน้อยมาแต่เว้า
เพิ่นอยากได้ของใหญ่ เพิ่นสิเลือกตัวใหญ่ให้จ้ะ
น้อยก็เอา
น้อยปิ้งให้มันมันได้พี่
บ่
มันหอมหอม
เอามาลองหมูตัวน้อยๆ ครึ่งหนึ่ง
ใหญ่แล้วก็บ่แซ่บเนาะ
เลย
เนาะ
แถม
แถมบ่
บ่ลืมเห็ดพาโพมเฮียธนาสิเคาะ เคาะพาโพม
ธนามาหันละเคาะในจังหูว่าเป็นตลาด <laughs> เออ ครึ่งเท่าใดก็สามบ่
30 บาทจ้า
นับก็เด้อมีเหรียญ
พันค่ะ
20,000 กีบละ 20 จ้า
บ่ อ่ะ ถือให้นางดูใบอันนี้นะ
มีสัญญาณ ราคานะมันก็มันบ่มีสัญญาณอยู่ในบ้านมันบ่มีจริงๆ แปะไว้
3
ฮะ บอกให้
4 5
เด้
เป็น25 30
มันบ่ได้มันบ่มี
ใส่เหรียญบาทจ้องคือกันเด้อ
สัญญาณมันบ่แห้งมันมีมันแต่มันมีหนอย
ครบบ่เฮ้ยเอาไปละ20เนาะแม่นเลย ผากได้นี่นะ
ไพ่แต่เท่าได้ร้อย
ได้120
มันตกน้ำ ร้อยเช่าเลย
ไผก็ขายดี
เอามันหน่วยใหญ่เด้ตัวเราขายร้อยเหลือขนาดนั้นเลยเห็ดทง
อืม
มันกระลุดกันแหงเด้
นั่น ดีกว่าบ่มาซื้อให้เฮาบ่แหกมาซื้อก็ขายดีเพื่อความแหกมานี่นาง
คือมีเหี่ยมา1,000นะ
เอามันตกแล้วกระจายเลย
เงินกีบเท่าใดอันนั้นครึ่งโลนะ
20,000
20,000บ่ครึ่งโลบ่นี่นะ
เออสำคัญ
อ๋อ
พอได้ลายกว่าเจ้าเปลี่ยนเอาซะ
<laughs>
น่ะใส่ จะโลหนึ่งบ่
ครึ่งหนึ่ง
ก็ซ้ำกันนั่นแหล้วหั่นน่ะหั่นดิ
อ๋อ ทำการครึ่งโลพี่น้อง
ไม่โกงหรอกค่ะ
20,000
มาอีก19,000 หาก็ได้ 16 17
ครบแล้วเด้ 10 11และ8กับ9แล้วเด้
2 4
ใบพันแล้วเด้
6
7
8
จ้ะ
10 12 14 16กับ17ถึงใบพัน
<laughs> อิ๊ว
เอามาส่ง
นั่นแหละ
ส่งคูณ7,000
เลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง
หวานอะไรสัก
ฮ้อนแดดบ่ อาแต่เข้าคือโฮมบ่เจ้านะ
จ้องใหญ่มันได้จ้องน้อย
เออแต่เข้าคือว่ามาแล้วมืดตึ๊บแถวนี้น่ะเนาะ
มันมีจ้องหลายได้จ้องไปจ่อยขายนมนำ
อ๋อ เลาะก่อน คือหยังคนงาม
เออ
ส้มผักบ่
ตลาดเออจมพัก
ยาดีกระเพาะเนาะ
เออ
กำเท่าได้นางนี่นะ
กำละ10,000
คือใหญ่แท้ เอากำหนึ่ง อันนี้ได้ถุงนี่ได้
อันนี้บ่
ใหญ่แล้วมันจะได้ลาย
<laughs> นางมักใหญ่ เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องรอเอาเงินก่อน อะอย่างนี้นะโอ้นะว่าของหวานให้ปลาแดกบ่
บ่แม่นปลาแดกอันนี้นั่นเหลือสองถุง
นึกว่าของหวานถั่วดำ
บ่ ปลาไปปิ้ง
อะปลายังบ่ทันตายบ่นั่นนะ
ยัง จานละ 10,000บ่
อาจจะไปตึกเองบ่
ของผัวตึกมาให้
ยังบ่ได้ตายเลยพี่น้อง
ยังจานละ 10,000 ปิ้งเด้อ
อ๋อว่าแต่จะเอาไปปล่อย
มัน
จานละ10,000บ่
แม่น
ปลาขาวหรือปลาหยัง
ปลาขาว
ปลาขาวนาเนาะ
แม่น
จานละ10,000ก็ประมาณ20 บาทเนาะ
แม่น20 บาท
อืมประมาณ20 บาท
มีแต่
เฮามาสวยโพดพี่น้องมื้อนี้ ปลา โอ้ย ปลาดุก ปลาข่อ ปลาห้วย ปลาฮ่องพี่น้อง แนวอยู่แนวกิน อันนี้เป็นลูกซี้นบ่กับไข่ลูกนะ จะมาแวะซื้อนำหลังเด้อ
ได้เลย ตัดแม่มันหอบเลย มุนมันคือ
แนวอยู่แนวกินพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆ
ตัดมานี่ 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 มานี่ ปกติเขาตัดมานี่
เฮามาสวยเพิ่นมื้อนี้ สบายดีเฒ่าดาวคนงาม ขายบักพริกบ่ จานเท่าใด
จานละ 10,000
ซื้อซอยจานหนึ่ง
5,000 เด้อบักพริก
ซื้อซอยเฒ่าดาวจานหนึ่ง
มาตลาดนี้
ก็มาตลาดนี่แหละ ขอวางก่อนเด้อ
กำเท่าไรคะอันนี้นะ
10,000
กาดซอง
แม่น อ่ะ มันบ่มี 10,000 ก็เอา 20 บาทให้ก็ได้เนาะพี่น้อง อ่ะ ขอบคุณจ้า
ใจ
ใจหลายๆ เพิ่นเอาบักนาวให้ยังสองหน่วย แม่น ถ้าพอบ่มักส้ม ไปเกี่ยวข้าวแล้วล่ะบ่
ยัง ยังแต่ข้าว 11 บาท
เออ
ดอเพิ่นน่ะแล้วแล้ว
เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง มาสวยวันหนึ่ง ว่าบ่แม่น ว่าบ่มีตลาด ลืม ไปเบิ่งวันที่ โอ้ย วันศุกร์มื้อนี้วะ เฒ่าบ่นั่นน่ะ กำเท่าใดเนาะ
10,000
มันเต็งกันก็ได้บ่ ตอนเมื่อมันเต็งกันก็ได้บ่
10,000 เฒ่าเท่าปะงามแท้เนาะ
งามเลย เอาให้ใน 10,000 นะ
สามกอง
ใส่แหกมานให้
กองเท่าใดนั่นน่ะ
10,000 ตื่มแน่อย่ายุบน้อยหลาย จำม้อยผู้เจ้าเนี่ยเอามาอีกน้อย
<laughs> เฒ่านาจะบ่แม่ใหญ่บ่ เฒ่าอัน เอา
ไผโคก
ไผ อ๋อ
เป็นบ่
เฒ่าคือเส้นใหญ่แท้เนาะ
น้อยยกลงยกลงเลยตัวน้อย เออ
คือเส้นใหญ่ที่เฒ่านะ
บ่ท่วงไปแห้งเฮ็ดเนาะ
สองกอง
เอาไปให้หมู่แน่บ่ เอาส่ำนี้พอแล้ว
สบายดีไหมคะคนงาม ขายดี ขายดี ยังบ่แล้ว หากะสุก แม่ค้าก็งาม งามแน่ บ่ได้งามยามนั้น แม่นละวะ ยังคือพ่อได้ครับโหลดไปนั่นไปตลาดในสวรรค์เห็นเจ้าครับมันซาเล้งนะวับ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  เออ ปาดมะขามเจ้าบัดใหญ่เด้อพี่น้อง อันนี้กับปลาคือกัน
นั่นเลยโอเค
ปลาดุกปลาไห่ปลานาพี่น้อง บักถั่ว ปลาไปตะมันอะไรเนาะอีกนะ
มัน เอาแม่ป้าแม่
ถั่ว
ไม่ใช่ตาก
กบบ่นี่นะ
แม่น ซื้อซอยเองแน่หมู่เฮ้ย เอา80โลหนึ่ง
บ่ได้กินกบ
เอาอยู่ในเรื่องแปดโทษมา
ถุงเท่าไดปลาขะแยงนั่นน่ะนะ ถุงเท่าไดนั่นน่ะ
อังว่านี่นะเพิ่นเอานี่เล่เพิ่นน่ะนี่
อ๋อ
โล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 เด้อนี่เด้อ ขายเท่ขายเอาเงินแหละนี่นะ
หาเองหรือผัวหา
โลกก็ซ้ำมาคือเก่าโล
ซ้ำยังปลานี่มันแห้งปลาแพง
มาแล้ว
เอ้ยอันใดคะเนี่ย
ปลาขะแยงเนาะ
ปลาเป็นราคาขายค่ะ
โลนึงก็โล60,000คือเก่าเนาะ ซ้ำหมอรุดคือเก่า ถ้าแต่เราขายเป็นเราเคยขาย
อันนี้กับปลาคือกันพี่น้อง
เออ50,000แล้วก็มาให้10,000
ปลาปลาปลา จะเบิดไว้เถอะ มื้อนี้ตั้งใจว่าสิมากินทอดกล้วยเบิดมื้อนี้นะ
โอ้ยแต่เก่าขึ้นมาเว้น
ลืมมาบ่แม่นตลาด
สั่นบ่
ลงหน้าลงหลัง เบิดเลยไม่ใหญ่เท่าจ้ะนะ
ยังนี่ล่ะ
อ๋อ ป้าดจะไปใหญ่จะไปยาวน้องไผนี่นะ จะไปใหญ่จะไปยาวแท้นี่นะโอ้ย โอ้โหแต่จะซื้อมาไว้เด้ มีแต่แนวอยู่แนวกินน้องซื้ออยู่ซื้อกิน
หาน่ะบ่พ่อมึงก็ลุกกันมันที่20,000มึงอันนี้มึงนั่นได้กิน20,000
ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้องยามมาค่ำมาแรงมา เออ เกี่ยวแล้ว ที่แล้วละได้
โอ้
<laughs> บ่ ท้องผู้สาว ซื้อได้อยู่แนวกิน
ซื้อได้อยู่แนวกิน
เห็ดกระปุ้นบ่ได้ซื้อแนวนี้นะ มีแนวกินแล้วนี่
เปีย
นางสิกินไข่ก่อนพี่น้อง เอาให้นางในสองหน่วย กินมานำทาง สิไข่ลูกไปกินนะ ลูกใหญ่เติบบ่
บ่ใหญ่ปานใด
พอดีหั่นแหละ พอดีมุมวัด
อ่ะกะทินะไว้ที่สูงๆไง
ให้ตำนะเฮ้ย
อันนั้นนะมาได้ไหม
ให้ตำ
อันนั้นนะ
เออไปแต่แซ่บเลย ตำป่า แซ่บๆพี่น้องส่วนแซ่บ
มาเด้อตามเด้อ ถ้าว่าคือเราลงเพิ่ม
ว้าจะบันมาไว้เท่านั้นนะ กูไม่ได้ยินมาแต่ถาม มาให้ไปตะเพงนี่นะ
นี่
เนาะไปจากตี มาเพลงไปจากตีด้วยคนโคตรงามคือบ่อยากตี
มาไข่
ไปตาแซ่บตามมาหูกเฮ้ยชื่อ
ชื่อนะ
หอมหอมมันอันนั้นหอมติดตัวเนาะ
มาไหม
นี่นะเท่าไหร่นะ
หอมมันกับหอมมันน่ะน้ำกับปู
มันขยอง
ใส่ปลาทูนางนะ
อันนั้นของกินน่ะปะนั่นกับเพาะมีแต่มาพริกชื่อ
เออ
นี่นะแพงเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้แพง120
อ่ะเห็ดปวกคือดอกใหญ่ของไผนั่น
ใหญ่ตัวนั้นร้อย
บ่เด่น
แต่เด่นยังค่ะ
เห็ดปวกคือดอกใหญ่ปูรูอยู่เลยนะ
โอ้ยฮะจะได้
บ่
300
ของไผเห็ดปวกคือดอกใหญ่ที่ปูรูอยู่
เด่นท่านขยอง
บ่มีบ่เฮ้ยแพงละร้อยเบิดนี่นะบ่มีบ่
ขายบ่เห็ดปวกนะหรือเนี่ยบ่คนชื่อแล้ว
ใส่ปลาทูกับบักผีกพี่น้องกับไข่ลูกผัก ราคาพี่น้องขอบคุญคุณหลายสิบผู้สิคนทั้งหมองทุกบอน ที่เบิ่งที่ส้มพี่น้อง ก็อย่าลืมติดตามให้นะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้นางแน่สบายดีสวัสดีค่ะ กดติดตามรัวๆเด้อพี่น้อง
ละร้อยบ่